Good Cat Channel สวัสดีครับ วันนี้มีภารกิจไปรับคุณปู่ รถคุณปู่ เอามาชุบชีวิตใหม่ ไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหนนี่เรากำลังเดินทางจากนวนคร กลับไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ระหว่างทางเจอรถ พ่วงคว่ำอยู่ ขอให้ปลอดภัยกันนะครับ ถึงสารคามแล้วครับ แล้วก็ถึงร้อยเอ็ดลงรถเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะต่อรถ ดันมาถึงเช้าอีกนั่งรอรถรอไม่ไหวก็เดินเล่นไปครับรอเวลากว่ารถจะมาก็ 6:30 เราจะไม่ลืมหม้อนี้เป็นอันขาด ไปไหนไปด้วยกันนะเรา ได้ตั๋วกาฬสินธุ์มาแล้วนะครับกำลังจะ เดินทาง ไปจังหวัด กาฬสินธุ์นั่นก็คือบ้านของเจ้ารถ คุณปู่30ปี ออกจากร้อยเอ็ดแล้ว ไม่ได้มานานคิดถึงมากเลย ถึงแยกบ้านบ่อกาฬสินธุ์แล้วนะครับแม่มา ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดรอรับแล้ว แล้วก็ นี่ครับเอา สองข้างทางบ้านนอกมาให้ดู เห็นแล้วใจฟูเลยทีเดียว ลองคำอีก10 กว่าโลจ๊ะเอ๋ นี่ Good Cat สมชื่อ มานอนรอเลยจ้า ขู่กันอีก แรกๆกำพร้าพอโตมากำแหง เก็บมาเลี้ยงทุกตัวเลยนี่มาแล้วลูกชายสุดที่รัก เมื่อกี้นี่แหละรถคุณปู่สีดำอ่ะ เราก็ไม่ลืมต้มกาแฟกินนะครับในทุกๆเช้าเป็นเมล็ดกาแฟดอยช้างคั่วอ่อนนะครับ แล้วแม่ก็ทำลาบกุ้งให้กิน จากนั้นก็ในทอดหมู
รอติดตาม EP ต่อไปขอบคุณครับ